สวัสดีครับ ผมเอ็มศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีพระมาให้พี่ๆได้ดูกัน พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน เดี๋ยวพาไปพี่ไปดูนะครับว่าพระรุ่นอะไร ของหลวงพ่ออะไร เดี๋ยวพาพี่ๆไป ผมจัดเตรียมพระไว้แล้วครับ คือตอนนี้ผมว่างก็เลย ทำคลิปเล่นๆมาให้พี่ๆได้ชมกัน นี่นะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน ที่ผมบอก เป็นพระของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปางนะครับ ปี23ปีลึกนะครับเหรียญนี้ เป็นพระเหรียญพปลเล็กนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม นี่ให้ชมความสวย สวยไหมครับพี่ๆ พร้อมกล่องนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนี่เหรียญ ที่ผมมีนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเกษม เป็นของดีราคาเบานะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่หลักร้อยนะครับ อนาคตนี่ผมว่าน่าจะขึ้นกว่านี้นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ถ้าพี่ๆนี่สนใจนี่ ลองหาเก็บดูนะครับ ซื้อมาแจกลูกหลานแจกคนในครอบครัวได้นะ เป็นพระที่น่าห้อย แล้วหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนี่ ก็รู้อยู่นะครับ พุทธคุณ คือห้อยได้สบายใจอยู่แล้วครับ เหรียญรุ่นนี้ก็สร้างเยอะนะครับเหรียญก็เลยราคาจะถูกหน่อย ปี23ปีลึกนะครับ นี่ให้พี่ๆได้ชมกัน เป็นพระที่สวยมากนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง พุทธคุณนี่แคล้วคลาดเมตตานี่หายห่วงนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมข้างหลัง นี่นะครับ ข้างหลังเหรียญ ให้ดูความสวย เป็นเหรียญยุคเก่านะครับ คือผิวประหลอดลุงๆเลย นี่อยากให้แนะนำพี่ๆนะครับ แนะนำให้หากันเก็บกันไว้นะครับ เป็นพระที่ดีนะครับ แต่คนไม่ค่อยจะรู้กัน เป็นคนที่แบบบางคนเขาก็มองข้ามนะครับ เป็นพระราคาไม่แพง แต่ผมชอบนะครับ คือผมชอบทุกรุ่นนะครับ ที่หลวงพ่อเกษมปลุกเสก เป็นพระอรหันต์นะครับ อีกองค์หนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร ผมมีพระอะไรแนะนำอีก เดี๋ยว คลิปหน้านี่เดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกัน วันนี้ก็ ผมมีเวลาครับก็เลยแบบ ว่างมาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกัน ถ้าอยากให้พี่ๆได้แบบให้หาเก็บกันไว้นะครับ ไม่ว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็ก เป็นพระที่ดีมากเลย โอเคครับ ฝากไว้แค่นี้ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับ เอ็ม ศิษย์ปู่ทิม แล้วก็ Facebook ผมธนวัฒน์ศรีบางครับ แล้วก็ กดติดตามช่องทาง YouTube ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรเดี๋ยวผมมาถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันมีพระดีๆอะไรนะครับ คือที่พระของผมที่เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนี่เป็นพระแท้ทุกองค์นะครับ คือผ่านตาผมมา ผ่านตาผมแล้วครับ คือที่ผมจะมาลงนี่ให้พี่ๆได้ชมกันนี่ คือพี่ๆไม่ต้องกลัวเลยว่าพระมันจะเก๊หรือว่าอะไร คือผมก็ไม่เอาชื่อเสียงผมมาเสียหายเหมือนกัน ใช่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ